โอเค ค่ะสวัสดีพี่น้องนะคะในเช้าวันนี้ ก็ต้อนรับพี่น้องนะคะเข้าสู่ พระนิเวศของพระเจ้าด้วยกันนะคะในเช้าวันอาทิตย์ ให้เรา ในเช้านี้นะคะเราไม่ได้มีการอธิษฐานด้วยกันก่อนใช่ไหมให้ในเช้าวันนี้อยากให้เราอธิษฐานด้วยกันสักนิดหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ในเช้าวันนี้นะอยากให้เรา สงบใจด้วยกันนะคะแล้วก็ ให้พี่น้องเริ่มต้นที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า ถ้าใครพูดภาษาแปลกได้ให้เราเริ่มต้นพูดภาษาแปลก สักแป๊บหนึ่งนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ลูกอธิษฐาน พระองค์เจ้าข้าลูกขอการปกคลุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราทุกคนในเช้าวันนี้ พระเจ้าลูกอธิษฐานขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของเรา พระเจ้าลูกอธิษฐานประกาศทำลายทุกบรรยากาศใดๆก็ตามที่ปกคลุมอยู่เหนือเราทุกคน พระองค์เจ้าข้าบรรยากาศความคิดใดๆก็ตามเราสั่งทำลายมันในนี้ในนามพระเยซูแล้วเราประกาศเปิดพระองค์เจ้าข้าบรรยากาศของพระเจ้าเราประกาศเปิดพระองค์เจ้าข้าบรรยากาศในฟ้าสวรรค์อยู่เหนือชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานประกาศในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราสั่งโจมตีทุกผีวิญญาณชั่วทั้งหลายที่โจมตีชีวิตของเราความคิดของเราอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราเราสั่งทำลายมันในนามพระเยซูเราผูกมัดและเราทำลายวิญญาณในความสงสัยวิญญาณในการหัววิ่งทั้งหลายเราสั่งทำลายมันในนามพระเยซูในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงโปรดนำพระเจ้าข้าปกคลุมเราครอบครองเราพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดนำพระเจ้าข้า ขอการครอบครองของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าปกคลุมเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูและข้าพระองค์อธิษฐานทำลายวิญญาณในความไม่เชื่อวิญญาณแห่งปฏิปักษ์พระคริสต์ทั้งหลายเราผูกมัดแล้วเราทำลายมันเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูพระเจ้าในเช้าวันนี้เราสั่งทำลายทุกวิญญาณที่ขโมยความจริงของพระเจ้าไปจากชีวิตของเราขอพระเจ้านำใจของเราให้เป็นใจที่ดีพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงนำเราในเช้าวันนี้และขอพระองค์พูดผ่านชีวิตของลูกด้วยขอพระเจ้าทรงนำพระองค์เจ้าค่ะให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเหมือนดาบสองคมที่แทงทะลุเข้าไปในจิตใจจิตวิญญาณในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราขอพระองค์ทรงนำเราเราอธิษฐานในเช้าวันนี้ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็เรายังอยู่ในพระธรรมโยชูวานะคะเรายังเรียนอยู่ในพระคำโยชูวาด้วยกัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเรา อาทิตย์ก่อนนู้นใช่ไหมอาทิตย์ก่อนนู้นเราเรียนเรื่องกำแพงเยริโคแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์เดมก็สอนเรื่องกำแพงเมืองเยริโคเหมือนกันก็คือ เป็นการต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้เราจะ จบจากเมืองเยริโคแล้วนะคะแล้วเราจะ ไปสู่บทที่7ด้วยกันนะคะถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์ให้เราเปิดด้วยกันนะคะในพระธรรมโยชูวาบทที่7นะคะ ในพระธรรมโยชูวาบทที่7นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หัวข้อของพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าบาปของอาคารและการลงโทษนะคะก็คือว่าหลังจากที่อิสราเอลเนี่ยเขาไปยึดเมืองเยริโคได้แล้ว เมืองต่อไปที่เขาจะไปยึดก็คือเมืองไอเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองไอนะคะเขาก็ทำเหมือนเดิมเลยคือส่งผู้สอดแนมไปสอดแนมเมืองนี้ แล้วก็กลับมารายงานโยชูวานะคะผู้สอดแนมก็ไปสอดแนมที่เมืองนี้แล้วก็กลับมาหาโยชูวาเขาก็มารายงานว่า อ๋อเมืองนี้เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากเป็นเมืองเล็กๆไม่ต้องเอาประชาชนไปเยอะ เอาไปสัก 3,000 คนก็พอที่จะเข้าไปตีเมืองไอ แล้วหลังจากนั้นก็คือ แล้วก็ไม่ต้องเอาทหารที่จะต้องไปปีนป่ายหรืออะไรเข้าไปก็คือเอาไปประมาณ 3,000 คน ก็เพียงพอที่จะตีเมืองนี้แล้วหลังจากนั้นอิสราเอลก็ยกคนไปที่จะไปยึดเมืองไอนะคะไปตีเมืองไอก็คือไป 3,000 คน แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่คาดคิดสิ่งที่เขาไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเขาก็คือว่า เมื่อชาวเมืองไอเนี่ยก็ต่อสู้และขับไล่คนอิสราเอลเนี่ยกลับมาแล้วก็ ทำให้คนอิสราเอลเนี่ยตายไปถึง36คนนะคะแล้วก็ พอคนอิสราเอลกลับมาด้วยความพ่ายแพ้ก็รู้สึกแบบใจเสียมากๆรู้สึกแบบเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมก่อนหน้านี้เราไปยึดเมืองที่ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำก็คือเมืองเยริโคใช่ไหม เรายังชนะได้เลยแต่ว่าพอเรามายึดเมืองไอซึ่งเป็นเมืองที่เล็กกว่าทำไมเราถึงชนะไม่ได้ โยชูวาก็ซบหน้าลงที่ดิน อธิษฐานถามพระเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเหตุการณ์นี้มันถึงเกิดขึ้นได้ทำไมเราถึงพ่ายแพ้แล้วทำให้ คนอิสราเอลเนี่ยล้มตายด้วยพระเจ้าก็ตรัสกับโยชูวาว่าเพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่ละเมิดพระสัญญาของพระเจ้าละเมิดสิ่งที่พระเจ้าตรัสให้เขาทำก็คือ มี โยชูวาก็ตามหาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนที่ละเมิดสิ่งนี้โยชูวาก็เลยให้เนื่องจากอิสราเอลใช่ไหมคะอิสราเอลจะมี12เผ่า แล้วก็คนอิสราเอลตอนนั้นก็ค่อนข้างมีประชากรที่เยอะเหมือนกัน โยชูวาก็เลยโอเคจะตามหาว่าใครเป็นคนที่ละเมิดพระสัญญาของพระเจ้าละเมิดคำสั่งของพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้ ก็คือว่าในตอนที่เขาไปยึดเมืองเยริโคเนี่ยพระเจ้าตรัสกับโยชูวาและประชาชนอิสราเอลว่า ให้ทำไมคะเผาใช่ไหมเผาทุกอย่าง พระเจ้าย้ำว่าทุกอย่างใช่ไหมเผาทุกอย่างให้สิ้นซากไปเสีย ก็คืออย่าเอาอะไรกลับมาไว้ในบ้านของตัวเองอย่าเอาอะไรกลับมาติดตัวเป็นของชำร่วยนะเมื่อวานไปงานแต่งอาจารย์เอสเรามีของชำร่วยกลับมาใช่ไหม แต่เราไปเยริโคเราไม่ต้องเอาของชำร่วยกลับมาพี่น้อง พระเจ้าบอกให้ทิ้งไว้ที่นั่นให้หมดเผาให้หมดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้เผาให้หมดอย่าเอากลับมาแต่ว่ามันมีคนคนหนึ่งที่ เอากลับมาด้วยเอาของชำร่วยนั้นกลับมาด้วย ซึ่งโยชูวาก็อยากรู้ว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นใครก็คือให้ทีละเผ่าเข้ามาแล้วก็ เผ่าไหนเข้ามาแล้วพระเจ้ากักตัวไว้ก็ให้ ทีละตระกูลเข้ามาหลังจากนั้นก็ค่อยๆทำไปทีละเผ่าทีละเผ่า แล้วก็มาถึงเผ่าหนึ่งนะคะก็คือเผ่ายูดาห์นะคะเผ่ายูดาห์ หลังจากนั้นเผ่ายูดาห์เข้ามา ปุ๊บพระเจ้าก็ให้กักเผ่ายูดาห์ไว้ทั้งเผ่าเลยกักเผ่ายูดาห์ไว้ทั้งเผ่าหลังจากนั้นพระเจ้าก็เริ่มคัดแยกออกเป็นทีละตระกูลก็คือเอาตระกูลเสลาจากเผ่ายูดาห์ออกมานะคะตระกูลเสลาออกมาปุ๊บพระเจ้าก็เริ่มคัดแยกออกมาเป็นรายบุคคลแล้วก็คือ ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่ออาคารนะคะอาคาร โยชูวาก็ถามว่าท่านได้ทำอะไรลงไปท่านได้ปิดบังอะไรไว้จากเรา อาคารก็สารภาพออกมาว่าเขาได้เอา ทองจาก เมืองเยริโคมาเก็บเอาไว้แล้วก็เสื้อคลุมของชาวเมืองเยริโคมาเก็บเอาไว้เพราะว่าข้างในเขารู้สึกว่าเขาโลภอยากจะได้สิ่งของแล้วเนี่ยเขาก็เลยเอามาเก็บเอาไว้ที่ใต้เต็นท์ของเขา โยชูวาก็เลยสั่งให้คนไปรื้อเต็นท์ของอาคารนะคะแล้วก็ไปเจอสิ่งของเหล่านั้นจริงๆแล้วก็รื้อออกมา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาคารก็คือว่า หลังจากนั้นก็คือ เนื่องจากมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรธรรมบัญญัติของยิวใช่ไหมธรรมบัญญัติของอิสราเอลคือคนที่ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าหรือว่าคนที่ละเมิด พระบัญญัติของพระเจ้าก็คือจะต้องถูกออกมาแล้วก็หินขว้างตายหลังจากนั้นทั้งอาคารตระกูลของเขาแล้วก็ทรัพย์สิ่งของของเขาทั้งหมดแพะแกะหรืออะไรก็ตาม ก็ต้องถูกทำลายไปทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของในตอนนี้นะคะที่คนอิสราเอลเนี่ยไปรบกับเมืองเมืองหนึ่งแล้วเขาก็แพ้ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกต ในตอนแรกคือเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะ โฟกัสหรือเราจะมองไปที่ตัวผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาคารใช่ไหมเพราะหัวข้อก็ขึ้นมาเลยว่า บาปของอาคารนะคะเราก็จะโฟกัสไปที่อาคารแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วก็ว่าค่อนข้างแบบแปลกใจนิดหน่อยก็คือว่าปกติเวลาคนอิสราเอลเนี่ยเขาจะไปรบไม่ว่าจะเป็นดาวิดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาจะแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าก่อน เขาจะถามพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์จะให้เรารบกับเมืองนี้ยังไงพระเจ้าพระองค์จะให้เราไปทำยังไงกับเมืองนี้เพราะว่า ตั้งแต่ถ้าพี่น้องได้อ่านพระคัมภีร์แล้วเราดูประวัติศาสตร์การรบของคนอิสราเอล วิธีการรบของเขาในแต่ละเมืองเนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันเลยบางเมืองพระเจ้าให้ทำอย่างหนึ่งบางเมืองพระเจ้าให้ทำอย่างหนึ่ง แต่มันแปลกมากก็คือว่า พอเป็นเมืองไอ ในตอนต้นที่พวกเขาตัดสินใจกันว่าจะไปรบกับเมืองไอหรือจะไปตีเมืองไอเนี่ย ไม่มีถ้อยคำของพระเจ้ามาถึงพวกเขาเลยไม่มีการแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าของมาถึงโยชูวาเลยว่า ตั้งแต่อ่านตั้งแต่ต้นลงมาใช่ไหมคะพี่น้องก็คือโยชูวามาอธิษฐานถามพระเจ้าก็ต่อเมื่อ เขาแพ้กลับมาแล้วเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในตอนต้นที่เขาจะไปรบหรือว่าในตอนต้นที่เขาจะออกไปเขาทุกอย่างมันเป็นการวางแผนของเขาทั้งหมดเลยก็คือโยชูวาส่งผู้สอดแนมไปผู้สอดแนมกลับมาบอกว่าเอาไปสัก 3,000 คนก็พอ เขาก็เลยตัดสินใจอย่างนั้นเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจของพวกเขาเองทั้งหมดอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า โยชูวาไปอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าไหมหรืออะไรนะคะแต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ พี่น้องหลายๆครั้งเราพลาดจากเรื่องเล็กๆนี่แหละ ใช่ไหม บางครั้งถ้ามันเป็นการตัดสินใจใหญ่ๆหรือมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเราไม่สามารถรับมือกับมันได้เราต้องเปลี่ยนงานใหม่เราต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เราต้อง อะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องใหญ่หรือว่ามันเป็นการตัดสินใจใหญ่ๆเราแน่นอนอยู่แล้วเรามักจะแบบอธิษฐานถามพระเจ้าพระเจ้าพระองค์คิดยังไงแต่บางครั้งเรื่องเล็กๆพี่น้องเรามักจะพลาดในเรื่องเล็กๆหรือบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้เราเคยอธิษฐานไปแล้วแล้วเราตัดสินใจได้แล้วแล้วเรารู้ว่าพระเจ้านำมาทางนี้พระเจ้านำให้ทำแบบนี้ พอครั้งต่อไปมันเกิดเหตุการณ์คล้ายกันเราก็มักจะตัดสินใจไปเลยว่าอ๋อมันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ บางทีอาจจะเป็นธุรกิจของเราที่เราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะร่วมงานกับคนนี้ดีไหม หรือเราจะไปลงทุนกับอันนี้ดีไหม บางครั้งเรารู้สึกว่า เอ้ยอันนี้มันเป็นการลงทุนเล็กๆเราไม่น่าจะมีอะไรที่เสียหายได้หรือว่ามันเป็นการลงทุนเล็กๆที่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรามองภาพแล้วว่าโอ๊ยการลงทุนนี้ยังไงก็ได้กำไร เราก็ตัดสินใจไปพี่น้องคะ เรารู้ไหมว่าบางครั้ง สิ่งเล็กๆมันนำไปสู่หายนะที่ยิ่งใหญ่ บาปของอาคารหรือว่าสิ่งที่โยชูวาไม่ได้แสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าตั้งแต่แรก แก้วคิดว่าถ้าโยชูวาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าตั้งแต่แรกก่อนที่เขาจะออกไปตีเมืองไอแก้วคิดว่าพระเจ้าจะบอกเขาว่าเฮ้ยให้จัดการกับเรื่องนี้ก่อนให้จัดการกับความบาปนี้ก่อนก่อนที่เขาจะออกไปยึดเมืองไอ บางครั้งเรามักจะพลาดแม้แต่ตัวแกเองเราก็มักจะพลาดเหมือนกันเรามักจะพลาดกับการแสวงหาน้ำพระทัยอะไรในเรื่องเล็กๆไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลัวทุกอย่างพี่น้องไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลัวทุกอย่างว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะพลาดจากน้ำพระทัยพระเจ้าทำอันนี้ก็ไม่ได้ทำอันนั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวจะพลาดจากน้ำพระทัยพระเจ้าแต่ว่า ให้พี่น้องไว ถ้าพี่น้องได้เรียนวิชาฟังเสียงพระเจ้าใช่ไหมคะพื้นฐานของการฟังเสียงพระเจ้าเลยก็คือสันติสุขที่อยู่ในใจของเรา ให้เราไวที่จะเรียนรู้ที่จะ เดินตามสันติสุขที่อยู่ในใจของเราบางครั้งพระเจ้าส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่มันไม่มีสันติสุขบางอย่างมันดูว่าดีมากเลยนะ บางทีอาจจะมีคนเชิญเราไปทำงานในอีกที่หนึ่งเอ้ยแล้วมันทำไมมันดีมากๆเลยในที่ที่เราจะไปทำงานเนี่ยเงินเดือนก็ดีสวัสดิการก็ดีมีการรับรองที่ดีมีบ้านให้อยู่ฟรีมีโอ้ทุกอย่างมันดูดีมากเลยแต่ทำไมข้างในเรามันไม่นิ่งเลยมันไม่สงบเลยพอคิดถึงจะย้ายไปที่นี่ทีไรมันทำไมมันไม่สงบทำไมมันไม่นิ่งทำไมเราไม่สามารถที่จะแบบรู้สึกสบายใจที่จะต้องไปอยู่ที่นี่ได้ พี่น้องอย่าให้เราดื้อกับเสียงของพระเจ้าหรือว่าอย่าให้เราเขาเรียกอะไรฝ่าเสียงนี้ไปถ้าเราไม่สงบข้างในหรือว่าถ้าเรารู้สึก ถ้าเราจะต้องร่วมงานกับใครบางคนหรือว่ามันมีบางคนเข้ามา อยากจะเป็นหุ้นส่วนกับเราหรืออยากจะลงทุนกับเราหรือมาชวนเราทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ผลเขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์ใช่ไหมที่เราจะได้รับมันดูดีมากเลยหรือว่าอะไรต่างๆมันดูโอเคมากเลย แต่ทำไมเราไม่มีสันติสุขที่จะร่วมงานกับคนนี้พี่น้อง ถ้ามันมีเครื่องหมายหรือว่ามันมีสัญญาณอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในใจของเราให้เราไว ที่จะฟังพระเจ้าบางทีเราต้องเรียนรู้ที่จะถอยออกมาหนึ่งก้าวก่อน เร็วที่จะถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วอธิษฐานว่าพระเจ้า ทำไมมันถึงมีสัญญาณอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจของเราทำไมเราถึงมีความรู้สึกกลัวทำไมเราถึงมีความรู้สึกไม่มีสันติสุขเกิดขึ้นในใจของเรามันเป็นเพราะว่าเรากลัวไปเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเรา เป็นเพราะพระเจ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าที่ให้เราไปทำจริงๆหรือเปล่าพี่น้องให้เราไวเพื่อที่ เราจะไม่ต้องเจอกับเขาเรียกว่าอะไรความผิดพลาดที่ใหญ่กว่าที่จะตามมาใช่ไหมเพราะว่าแก้วเชื่อว่าทุกการตัดสินใจในชีวิตของเรามันมีผลที่ตามมา บางทีแม้แต่เป็นการตัดสินใจเล็กๆบางทีถ้าพี่น้องใครเคยขับรถในกรุงเทพเราจะรู้ใช่ไหมคะว่า เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ <laughs> บางทีการมันไปถึงทางที่มันมีหลายแยกมากๆมันมีหลายทางที่เราจะต้องตัดสินใจเราต้องเลือกว่าเฮ้ยไปทางไหนดี พี่น้องบางครั้งการที่เราตัดสินใจผิดแค่ครั้งหนึ่งมันทำให้เราแบบ ต้องอ้อมไปไกลเลยใช่ไหมต้องออกไปไกล ทำให้ เราจะไปถึงจุดหมายของเราล่าช้าขึ้นทำให้เราต้องเสียเวลาเสียน้ำมันเสียอะไรต่างๆยิ่งเวลาเรารีบหรือว่าเวลาเราต้องแบบทำเวลาเนี่ยมันมักจะแบบจะเป็นการตัดสินใจที่แบบยากมากๆ ถ้าพี่น้องหรือแม้แต่เราขับรถในประจวบนี่แหละเราไม่ต้องในกรุงเทพหรอกบางทีเราแบบไม่ได้คิดอะไรเลี้ยวผิดอ้าวจริงๆเราต้องเลี้ยวขวานะว่ะทำไมต้องเลี้ยวซ้ายทำไมเลี้ยวซ้ายอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปอ้อมกลับมาใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นแหละพี่น้องแต่ว่าบางทีการตัดสินใจอะไรในฝ่ายวิญญาณหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่กับเกี่ยวกับชีวิตของเรามันมีอะไรมากกว่านั้น บางครั้งการตัดสินใจผิดอะไรบางอย่างมันมีอะไรที่เราต้องจ่ายราคาหรือเราต้องเสียมันไป หลายครั้งแก้ว ตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามาแก้วจะ มันมีสิ่งหนึ่งแก้วคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นเหมือนพระคุณของพระเจ้าที่เข้ามาในชีวิตของแก้วเหมือนกันก็คือว่า แก้วจะอธิษฐานถามพระเจ้าในทุกๆเรื่อง ก็คือไม่ บางครั้งเราก็พลาดแต่ว่าหมายถึงว่าเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นการตัดสินใจจะเรียนที่ไหนการตัดสินใจจะย้ายไปอยู่ที่นี่หรือจะอยู่ที่นี่ต่ออะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าเราต้องอธิษฐานเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเราเราต้องถามพระเจ้าและทุกครั้งที่แก้วถามพระเจ้าพระเจ้าก็จะตอบพระเจ้าก็จะนำแต่ว่าพี่น้องในหลายๆครั้ง แก้วพอมาถึงตอนนี้แก้วก็กลับไปคิดว่าเอ้ยถ้าวันนั้นเราไม่ถามพระเจ้าถ้าเราตัดสินใจตามความคิดของเราถ้าเราตัดสินใจตามความรู้สึกของเราตามอารมณ์ของเราตามความอยากของเรา ตอนนี้ชีวิตของเราจะไปอยู่จุดไหน พี่น้องรู้ไหมคะว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่างในอดีตของเราหรือว่าการที่เราเลือกอะไรบางอย่าง บางครั้งเราก็เชื่อว่าเราทุกคน คริสเตียนทุกคนได้ยินเสียงพระเจ้าบางครั้งเราไม่มีสันติสุขที่จะทำหรือเราไม่มีสันติสุขที่จะไปในสิ่งเหล่านั้นอะแต่บางครั้งพี่ก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนที่นี่ก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ในการ ฝ่าเสียงของพระเจ้ามาแล้วแล้วเราก็ได้รู้ว่าเอ้ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีโทษหรือว่ามันมีผลเสียหรือว่ามันมีสิ่งที่เราต้องไปจ่ายราคามากกว่า พี่น้องในบางครั้งเราต้องไว บางทีมันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่อย่างเช่นการตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นู่นหรือทำอะไรก็ตามแต่บางที การที่เราจะพูดอะไรกับใครบางคนอย่างเช่นเราโมโหคนนี้มากๆเรารู้สึกแบบ ไปใส่สักทีดิไปเคลียร์กับมันให้รู้เรื่องสิอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเราความรู้สึกบางอย่างที่ขึ้นมาในใจของเราว่าเฮ้ยอย่าทำเลยหรือเบรกเอาไว้หรือว่าหยุดเอาไว้พี่น้องให้เราไว ที่จะฟังเสียงของพระเจ้าให้เราไวที่จะรู้ว่าเฮ้ย ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่นำเราหรือแม้แต่บางครั้งเราไม่ตั้งใจจะไปพูดอะไรไม่ดีกับเขาเราแต่แค่เราอยากจะไปเคลียร์คนคนนี้ และแค่เราอยากจะไปอธิบายกับเขาแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้นำพี่น้องให้เราไวบางทีการที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่างหรือว่าการที่เราไวเกินไปมันอาจจะเป็นโทษบางทีการที่เราไปพูดกับเขาณเวลานั้นเขาอาจจะไม่เข้าใจเราเลยก็ได้มันเป็นการที่เขายิ่งทำให้เรายิ่งเข้าใจผิดเราไปเยอะกว่าเดิมอีกเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราพูดเลยก็ได้ พี่น้องพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รู้มากกว่าเราเป็นพระเจ้าที่ พระคัมภีร์บอกพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งสัพพัญญูใช่ไหมคะเป็นพระเจ้าที่รู้ทุกๆอย่างพระเจ้ารู้แม้กระทั่งจิตใจของเรารู้แม้กระทั่งจิตใจของคนที่เราจะไปคุยด้วยรู้แม้กระทั่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งนี้นะก็เป็นเมื่อเช้านี้แก้วก็เตรียมสิ่งนี้แล้วแก้วก็รู้สึกว่า พระเจ้าก็พูดเรื่องนี้ก็คือ แก้วเชื่อนะว่าถ้าโยชูวาถามพระเจ้าก่อนว่าเขาจะไปตีเมืองไอยังไงเขาจะเข้าไปรบกับเมืองไอยังไงเขา จะทำยังไงกับเมืองไอก็เชื่อว่าพระเจ้าจะบอกเขาก่อนถึงความบาปของผู้ชายคนนี้ให้จัดการ แล้วสิ่งเล็กๆสิ่งที่สองนะคะที่นำหายนะที่ยิ่งใหญ่เข้ามา ในประชาชนอิสราเอลก็คือว่า ความบาปเล็กๆของผู้ชายคนเดียวที่เก็บซ่อนเอาไว้นำความพ่ายแพ้มาถึงประชาชนคนอิสราเอล พี่น้องบางครั้งมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือนรูปเคารพเล็กๆที่อยู่ในใจของเราเป็น เป็นอะไรที่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากคือประชาชนอิสราเอลในตอนนั้นอ่ะมีเยอะมากนะมีน่าจะเป็นล้านล้านคนเลยน่าจะเป็นหลักล้านคน แต่ว่าแค่ผู้ชายคนเดียวไม่ได้เป็น10 คนเลยนะไม่ได้แบบมีคนจำนวน10 คนเก็บของที่ยึดมาจากเมืองเยริโคได้ เป็นแค่ผู้ชายคนเดียวที่เก็บของเอาไว้เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสห้ามว่าห้ามเก็บเอาไว้พี่น้องบางครั้งเราไม่รู้ ว่าสิ่งที่เราเก็บเอาไว้มันมีอะไรบางอย่าง คือ คนเยริโคเขาจะมีพระของเขาใช่ไหมคะและสิ่งที่เขา เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งของเขาหรืออะไรของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนมีรูปเคารพอยู่ในสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าจึงบอกว่าอย่าเก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้ในบางครั้งอิสราเอลไปยึดในเมืองบางเมืองพระเจ้าบอกเขาว่าให้เผาทั้งหมดไม่ต้องเก็บอะไรกลับมา บางครั้งพระเจ้าบอกว่าอนุญาตให้เก็บแพะแกะกลับมาได้ คือในแต่ละครั้งพระเจ้าจะอนุญาตไม่เหมือนกันแต่ว่าพี่น้อง บางทีเราต้องเรียนที่จะเชื่อใจพระเจ้าเราต้องเรียนที่จะไว้วางใจพระเจ้าแล้วเราต้องรู้ว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้อนุญาตให้เราเก็บสิ่งเหล่านี้กลับมาแสดงว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง บางทีสิ่งของบางอย่างมันนำคำแช่งสาปมาด้วยหรือว่าบางทีคนบางคนนำหายนะเข้ามาในชีวิตของเราบางทีคนบางคนนำ การดึงตัวเราออกห่างจากพระเจ้าบางทีคนบางคนนำความผิดพลาดอะไรบางอย่างเข้ามากับในชีวิตของเราเราต้องเรียนรู้ที่จะไวบางทีเราไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมพระเจ้าไม่อนุญาตให้เราไปทำธุรกิจกับคนนี้ทั้งที่คนนี้ดูเป็นคนดีมากดูเป็นคนที่โอเคมากๆหรือว่าทำไมพระเจ้าไม่อนุญาตให้เรารับคนคนนี้เข้ามาเป็นลูกน้องของเราหรือว่าเข้ามาในหน่วยงานของเราทั้งที่คนนี้ดูเป็นคนแบบดูเป็นคนดีอ่ะดูเป็นคนที่แบบใช้งานได้ แต่ว่าเราไม่รู้บางครั้งมันมีอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังเขา มันรบกวนการงานของเรามันรบกวนธุรกิจของเราหรือว่ามันจะทำให้เรา ตกต่ำในฝ่ายวิญญาณเราต้องเรียนรู้ที่จะไวกับพระเจ้านะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะ บางครั้งรูปเคารพมันไม่ใช่สิ่งของที่เป็นเงินเป็นทองเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามแต่บางทีรูปเคารพมันคืออะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเรา เราได้เรียนผ่านมาในโยชูวา ก็คือเรื่องการเข้าสุนัตใจใช่ไหมคะก่อนที่พระเจ้าจะให้อิสราเอลเข้าไปยึดดินแดนคานาอันยึดเมืองเยริโคพระเจ้าให้อิสราเอลทั้งหมดได้เข้าสุนัตใช่ไหมก็คือเราได้เรียนรู้ว่า ในบางครั้งชีวิตของเรามันไม่ได้เป็นการเข้าสุนัตที่เป็นฝ่ายร่างกายแต่ว่ามันเป็นการเข้าสุนัตที่ใจของเราบางทีพระเจ้าอยากให้เราเคลียร์รูปเคารพหรือว่าเคลียร์อะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของเราก็เชื่อว่า บางทีเราก็หลุดไปยึดคนบางคนบางทีเราก็หลุดไปยึดอะไรบางอย่างยึดงานของเรายึดเงินของเรายึดสิ่งที่เรามีมันเป็นเหมือนรูปเคารพหรือว่าเป็นเหมือนอะไรที่อยู่ในใจของเราที่พระเจ้าอยากจะให้เราเคลียร์ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ว่า การที่อิสราเอลชนะเมืองต่างๆได้การที่อิสราเอลยึดเมืองต่างๆได้ พี่น้องมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไร แก้วเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้โยชูวาหรือให้คนอิสราเอลได้เห็นว่าเฮ้ยเหมือนเตือนสติเขาว่าเฮ้ยการที่เขาไปยึดหรือว่าการที่เขามีชัยชนะต่อเมืองเยริโคได้หรือเมืองที่เขาจะกำลังไปยึดต่อไปในอนาคตมันไม่ใช่ตัวของเขานะมันไม่ใช่กำลังของเขาแต่มันเป็นเพราะพระเจ้าที่ทำให้เขาสามารถที่จะเข้าไปยึดเมืองเหล่านี้ได้ แก้วเชื่อว่าสิ่งนี้ความผิดพลาดครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบย้ำเตือนใจของเขาว่าเอ้ย เราอย่าไวที่จะถามเราอย่าไวที่จะตัดสินใจเองโดยไม่ถามพระเจ้าเพราะเราต้องรู้ว่าการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เราได้มาทั้งหมด พี่น้องสิ่งที่แก้วบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่า เงินทองที่เรามีตอนนี้ทรัพย์สิ่งของที่เรามีตอนนี้พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้มา แล้วก็ต้องเรียนที่จะไม่ยึดสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเราต้องรู้ว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้เหมือนกันถูกไหมคะความสัมพันธ์เงินทองหรืออะไรก็ตามทุกอย่างเข้ามาได้แล้วออกไปได้ แก้วเห็นแบบมีประสบการณ์หลายครั้งเรียนรู้มาหลายครั้งว่าบางทีมันแค่ดีดนิ้วข้ามคืน ความสัมพันธ์บางทีมันหายแบบพรึบไปกับตาเลยหรือว่าสิ่งที่เรามีมันหายพรึบไปกับตาเลย พี่น้องแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะไม่หายไปสิ่งหนึ่งที่จะอยู่กับเราตลอดเวลาสิ่งหนึ่งที่จะ มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงคือพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรา ถ้าเรายึดสิ่งเหล่านี้ ถ้าเรายึดความสัมพันธ์ของคนถ้าเรายึดอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยภายนอกพี่น้องเมื่อวันหนึ่งมันหายไป เราจะรู้สึกเราจะไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้เราจะบาดเจ็บเราจะรู้สึกแบบ สั่นคลอนแต่ว่าถ้าเรายึดพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ ไม่หายไปพี่น้องข้างในเราจะมั่นคงต่อให้อะไรรอบตัวเรามันจะหายไปก็ตามแต่เราจะเรียนรู้ที่จะมั่นคง สุดท้ายนะคะก็อยากจะ เป็นพยานขอบคุณพระเจ้าเรื่องหนึ่ง ก็เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็มีสิ่งที่เราต้องต่อสู้บางคนอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์บางคนอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจบางคนอาจจะเป็นเรื่องการเงินครอบครัวอะไรต่างๆเรามีเขาเรียกว่าอะไรเรามีสงครามที่แตกต่างกันไป แต่พี่น้องให้เรารู้อย่างหนึ่งว่า สำหรับพระเจ้าแล้วถ้าเราแบบแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าถ้าเรายึดพระเจ้าเราจะชนะในทุกๆสงครามเอเมนไหมคะพี่น้อง ก็สุดท้ายอยากจะเป็นพยานเรื่องหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่ก็ได้เรียนรู้ ช่วง ตลอดตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาจนถึง ช่วงเวลาเนี้ยจะสิ้นปีอยู่ละ ที่ผ่านมาคือว่า เหมือนพระเจ้ากำลังฝึกแก้วมากๆในเรื่องการเงินในเรื่องความเชื่อ ทุกครั้งที่เงินเดี๋ยวจะบอกว่าเงินหมดจากกระเป๋าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ใช้เงินสดเลย ใช้โอนอย่างเดียว เงินหมดจากบัญชีทุกครั้งที่ยอดเงินในบัญชีต่ำกว่า100 บาท แก้วก็จะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้า พระเจ้าขอพระเจ้าเติมมีครั้งแรกเลยคือเมื่อกลางปีที่ผ่านมา คือแก้วบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าขอพระองค์ช่วยลูกคือแก้วรู้ว่าแก้วเป็นคนที่แบบ พอเราเห็นเงินในบัญชีเรามันลดใช่ไหมมันลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆข้างในหัวใจเรามันจะสั่นและหวั่นไหวเราจะรู้สึกว่าจะไปไงต่อวะจะไปไงต่อวะอะไรเงี้ยข้างในมันจะรู้สึกแบบยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนพระเจ้าแบบเข้ามาหนุนใจเราเข้ามาหนุนใจเราเชื่อในการจัดเตรียมของพระเจ้าเชื่อไหมว่าพระเจ้าจะเติมให้ทุกครั้งที่เงินมันหมด เชื่อไหมพี่น้องทุกครั้งที่เงินในบัญชีต่ำกว่า100 บาทจะมีคนเอาเงินมาให้ตลอด แล้วยอดเงินเนี่ยก็จะกลับไปเท่าเดิมทุกครั้ง คือมันเหมือนแบบว่า น้ำที่มันถูก limit ว่าให้เต็มถังแค่เนี้ย พอมันมีการเปิดใช้ปุ๊บมันจะมีปั๊มน้ำใช่ไหมคะปั๊มน้ำจะทำงานทันทีตืดแล้วก็เติมน้ำขึ้นมาให้เต็มใช่ไหม มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นเลยแบบทุกครั้งที่เงินมันลดลงไปต่ำกว่าในระดับที่เซ็นเซอร์มันตัดเอาไว้ เงินปั๊มน้ำก็จะทำงานทันทีตืดจะมีคนเอาเงินมาให้จะมีอยู่ดีก็มีการถวายมาอยู่ดีก็มีคนโอนเงินมาให้ในบัญชีก็คือยอดเงินก็จะกลับไปเท่าเดิม แล้วพระเจ้าก็พูดแค่ว่ารู้ไหมว่ามันจริงๆเมื่อไม่นานมานี้ก็ข้อคัมภีร์นี้กลับเข้ามาอีกก็คือ เป็นข้อคัมภีร์ที่บอกว่า ให้ภายนอกของท่านใช่ไหมจำเริญขึ้นตามจิตวิญญาณของท่าน พี่น้องรู้ไหมคะว่าการอวยพรหรือว่าพระพรมันจะมากขึ้นเมื่อจิตวิญญาณของเราจำเริญขึ้น พระเจ้าก็หนุนใจก็ว่า ถ้าเราอยากให้ปั๊มน้ำเนี่ยถ้าเราอยากให้ถังเก็บน้ำเนี่ยมันใหญ่ขึ้น จิตวิญญาณของเราต้องจำเริญขึ้นเมื่อจิตวิญญาณของเราจำเริญขึ้นถังเก็บน้ำก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมมันจะมีถังเก็บน้ำ ตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ100 ลิตรใช่ไหมถังเก็บน้ำไม่รู้เหมือนกันว่ามีเท่าไหร่แต่แก้วเห็นแบบเป็นพันลิตรก็มีแบบใน global อะไรเงี้ยถังเก็บน้ำแบบมีใหญ่มากใหญ่แบบโอ้โหเขาเก็บน้ำใช้กันแบบเป็นทั้งตึกอะไรเงี้ยแก้วก็บอกพระเจ้าพระเจ้าขอพระองค์ขยายถังเก็บน้ำในชีวิตของแก้วมากขึ้นแต่พี่น้องรู้ไหมว่าทุกการขยายถังเก็บน้ำมันมี การเข้าสุนัตใจอะไรบางอย่างมันมีเรื่องบางอย่างที่เราต้องต่อสู้ที่เราจะชนะแต่พี่น้องเชื่อเถอะว่าเมื่อเราชนะแล้วเราจะได้เข้าไปยึดดินแดนหรือเข้าไปยึดในพื้นที่ที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เอเมนไหมคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดนำเราพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้านำใจของเราให้ใจของเรานั้นตรงต่อพระองค์และให้ตาของเรานั้นจดจ้องอยู่ที่พระองค์พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำย่างเท้าของเราไปพระเจ้าให้หูของเราได้ยินเสียงของพระองค์ ให้เราไวที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้า ให้เรารู้ว่าทุกสิ่งนั้นมาจากพระองค์ พระเจ้าเป็นผู้ประทานความสำเร็จ พระเจ้าเป็นผู้ประทานอนาคต พระเจ้าเป็นผู้ประทานทุกสิ่งในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอพระองค์นำธรรมในใจของเราพระองค์เจ้าข้าขยายใจของเรามากขึ้น ขยายชีวิตของเรามากขึ้น ขยายความคิดของเรามากขึ้นพระเจ้า ขอพระองค์อวยพรเราเพื่อที่เราจะเป็นพระพรมากขึ้นด้วย เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน